Nak pergi jalan.
สวัสดีคุณ
สวัสดีค่ะนะคะ ก็สลามอะลัยกุมนะคะ ทุกคนคะวันนี้ตัวจิ๊บเองนะคะ อยู่ในเพจบิสเลอร์นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในพื้นที่ปัตตานีนะคะ ทุกคนคะวันนี้จิ๊บอยากจะให้รู้จักนะคะบังนะคะกับกะนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะอยากให้รู้จักกับบังกับกะนะคะ
อืม
ซึ่งบังนะคะมีอาการนะคะป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะคะใช่ไหมคะป่วยเป็นอัมพฤกษ์เป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วนะคะ
1 ปี
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ได้มาพบนะคะ ได้มาเจอได้มาเยี่ยมเนี่ยคืออาการนะคะยังขยับไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็วันนี้ได้ทานไปแล้วก็อาการดีขึ้นยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกับกะแล้วกันนะคะ อยากให้กะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ช่วยเล่าอาการของ
อาแบกูดีใช่
อาแบนะคะให้พวกเราฟังหน่อยนะคะว่าเป็นมานานไหมแล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
Ya setahun yo mula boleh jalan.
อืม
Pasal 2 bulan ya tak boleh jalan langsung kena pipi nak pergi.
อืม โอเคใช่
Pas marai nya.
อ่า
Jalan diri yo bangun diri yo.
อ่าแล้วกะรักษายังไงบ้างก่อนหน้านี้กะดฟูบะไว้นั่นแต่เดรักษายังไงบ้างก่อนหน้านี้
Mula duk ubat kapung itu.
อืมแล้วก็เคยไปโรงพยาบาลไหม
Pergi.
ไปโรงพยาบาลนานหรือยังที่รักษาอยู่กะ
Boleh 7 bulan ni pergi. 42 bulan 7 bulan ni pergi rombang.
อืมใช่แล้วก็หลังจากนี้ก็มีดีขึ้นหลังจากกิน Bizzler ก็ดีขึ้นถูกต้องไหมกะอ่าคืออาการของอาแบเขาเนี่ยมีอาการมาแล้ว1 ปีระยะเวลา1 ปีที่มีอาการแบบออดออดแอดแอดที่ร่างกายเริ่มไม่ไหวและก็เสร็จทีนี้ก็เริ่มเดินไม่ได้ภายใน2 เดือนนี้แหละระยะเวลา2 เดือนเนี่ยที่เริ่มเดินไม่ได้ก็ก่อนหน้านี้ก็รักษาหมอบ้านบ้างรักษาหมอตามโรงพยาบาลบ้างก็หมดไปเยอะก็ตามหาว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างที่มันสามารถก็ลองมาหลายตัวแล้วเหมือนกันเสร็จทีนี้เรามาเจอตัว Bizzler นี้ถูกต้องไหมกะวันนั้นก็ตัดสินใจทานไป5 กล่องก่อนหน้านี้อาเบกูดีไม่คือเวลาที่ยกมือสามารถยกมือได้แค่นี้แล้วก็มือฝั่งเนี้ยมันขยับไม่ได้แต่หลังจากที่ทานไปแล้ว5 กล่องตอนนี้อาเบกูดีสามารถขยับได้ไหมขยับได้ไหมเบกูดีลองยกให้ดูหน่อยยกดูหน่อยยกให้สูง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 
Ya.
สูงที่สุดเลยโอ้แข็งแรงสุดยอดคือก่อนหน้านี้ครับอาแบเขาสามารถยกได้แค่นี้ซึ่งไม่สามารถยกให้มันสูงสุดได้แต่หลังจากที่กินไป5
Oh.
กล่องกินนวัตกรรม Bizzler เนี่ยไป5 กล่องก็กะก็ตกใจเนาะตอนนั้นนะว่าอาแบเดินได้และก็มาเดินแบบเดินแล้วเดินเองด้วยและก็ไม่มีใครพยุงขึ้นกะเขาก็ได้มันก็เห็นผลอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ ทานนวัตกรรมของเราไปแล้วก็ เรารับรองว่ามันดีจริงๆและมันก็สุดยอดมากๆซึ่งนวัตกรรมตัวนี้นะครับ อาเบกูดี ตอนนี้ก็ น้ำก็มีน้ำมีนวลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีน้ำมีนวลสักเท่าไหร่หน้าตาก็เริ่มสดใสมากขึ้นเนาะเบกูดีเนาะใช่ไหม <laughs> แข็งแรงไหมแข็งแรงไหม แข็งแรง
ยิ้มหวาน
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
อาแบอายุเท่าไหร่นะคะ
อาเบอายุเท่าไหร่กัน โอโม
12
อ่ะ
62
ตอนนี้อาเบกูดีก็อายุ 62 แล้วครับผม ก็ตอนนี้ก็แข็งแรงมากขึ้นหลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยติดตาม EP หน้าเนาะว่าอาการของอาเบกูดีอาการจะเป็นแบบไหนหลังจากนี้นะครับผม
ได้นะคะทุกคนคะวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ทานวันละทานมา5กล่องนี้วันละเท่าไหร่คะ
ทาน
ประมาณ4ซอง4ซองถึง5ซองต่อวันใช่ไหมคะทาน4ซองถึง5ซองต่อวันกะให้แบร์ทานเช้าสายบ่ายเย็นทานเวลาไหนบ้างนะคะ
Kalauเช้าtu pagi lah, pukul 8.
อืม อืม
Wi makan sebukuh ya, nak makan apa lagi eh.
อืม
Lepas tu bawa pukul 11 tu wi pula sebukuh.
อืม
Lepas tu asal pula so.
อืม
Nak tidur so.
อืม ที่กะเขาให้อาแบเขา กินนวัตกรรมตัวเนี้ยซึ่งเขาจะกินวันละ4ซอง วันละ4ซองเวลาที่เขากินคือ8โมงเช้าตอนที่ยังไม่ตื่นมาใหม่ๆยังไม่ได้กินอะไรยังไม่ได้มีอะไรลงท้องก็จะกินนวัตกรรมแล้ว1ซอง ซองที่2ก็จะกินช่วงประมาณ11โมงและซองที่3ก็กินช่วงประมาณ4โมงเย็นและก็ก่อนนอนทำแบบนี้เป็นประจำต่อเนื่องทุกวันและก็มีวินัยทุกวันตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเยอะนะเบกุดีนะใช่ไหมอาเบกุดีสามารถยืนได้ไหมกะ อาเบกุดียืนได้ไหม ยืนได้ไหม ยืนได้ไหมแข็งแรงไหมแข็งแรงไหม ยืน
Dia juga.
ต้องกระโดดปิ้งเหรอ
Kena pek ni orang ni.
Main nak pipik. Main lagi.
ยัง
Diri itu.
ก็คือก่อนหน้านี้
Mengi
Bangun tak.
ไม่สามารถเดินได้เพิ่งเดิน
Oh nak muai tu.
ได้ประมาณ วันสองวัน
Tengok nak muai.
จริงเหรอ
เพิ่งเดินได้ประมาณวันสองวัน
โอ้ยตื่นเต้น
Jalan jalan tengok ni. Pergi kaki.
เดินไม่ได้มาปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
เดินไม่ได้มา2 เดือนและ
เดินไม่ได้มา2เดือนมีอาการอ่ะปีกว่าอ๋อ
อาการอ่ะ ปีกว่า แต่เดินไม่ได้มา2 เดือน
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ผ่านไป5 กล่องนะครับนี่คือ
5 กล่องนี้กี่วันได้นะคะก้าคะประมาณ
ใช่
Ada kaki patah tu dah.
5 กล่องอาทิตย์หนึ่ง
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ที่ทานกันต่อเนื่องแบบนี้
อาทิตย์หนึ่ง
อ๋ออัน
ว้
Jalan sore lah buat
นี้ก็ อาการดีขึ้นมากๆ
าว
นะก็
Jalan sore buat dia nak tolong.
Kalau jalan sore lah.
ลองเดินคนเดียวเอาไปก็ดีลองเดินไม่ต้องจับ
ลองประคองด้วย
ไม่ต้องจับ
ไม่ต้องเหรอ
Oh,
ใช่
ระวังระวังสะดุดสะดุด
ah.
ก็
อ๋อ
Dapat goyang.
ใช่
เฮ้ยสุดยอด
Ah ya.
อ๋อสุดยอด Lagi boleh lagi.
Oh.
Lagi. <laughs> โอ
Boleh,
อะไร
เค
boleh, boleh.
คะยกมืออย่าง หน่อย
นี่
ยกมือหน่อย
โอ้
Wah.
ถือบิสเลอร์มีบิสเลอร์ไหมบิสเลอร์
บิสเลอร์ไหมคะ
Bizzler.
ขอกล่องบิสเลอร์ให้หน่อยค่ะโอเค
Kata.
อ่ะ
Salah.
อาเบ
แบโชว์หน่อยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถือนี่หน่อยเร็วถือ
ถือฝั่งไหน
Okey.
Okey.
โอเคเอ้ยโทษ
อ่ะโอเคโอเค
ครับยืนข้างๆด้วยค่ะเดี๋ยวเพราะว่ายัง
โอเค
อันนี้
อ่ะ
โอเค
ถือ เอ้ย กำแน่นมากเลยนะ
Kalau nak ukur.
กำแน่นมากเลย
กำแน่นมากใช่โอเค
โอเค อ่ะเอาไปนี่
นะคะ
Tangan.
นี่
Cik tangan.
โอเคกูตังไง
ประคองไว้ด้วยนะ
โอ้
Ha. Oh,
ซึ่ง
โอเคพอแล้วพอแล้วเหนื่อย
jadi.
ครับ
แล้วโอเค
โอเคได้มา
ได้ก็เป็นกำลังใจให้แบร์นะคะ โอเคนะคะก็ยังไงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่อยาก มีเคสมี คนที่เรารักนะคะคนที่เรารู้จักท่านไหนนะคะที่มีอาการคล้ายๆกับแบร์นะคะก็สามารถที่จะนะคะทักทายสอบถามเข้ามาในเพจได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากที่จะทดลองทานอยากที่จะดูแลรักษานะคะอีกหนึ่งด้านนะคะให้กับเรานะคะก็สามารถที่จะทักทายสอบถามมาได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็พวกเรานะคะ4คนนะคะก็
ก็ขอบคุณมากๆนะขอบคุณกะมากๆที่
ขอบคุณค่ะ
มั่นใจในตัวนวัตกรรมของเราและก็กินอย่างต่อเนื่องและก็มีวินัยสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวช่วยให้กับตัวเองอยู่สำหรับใครที่ มีเครือญาติที่ กำลังมองหาอีกช่องทางหนึ่งที่อยากจะรักษาหรือว่าอาการอื่นๆอีกมากมายสามารถชมได้ในเพจตัวนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราค่อยติดตามกัน EP หน้าว่าอาการของอาเบคนเนี้ย จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
โอเค บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม